และวันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง ที่กลุ่มศิลปินบ้านสุดที่รัก ได้นำศิลปินมาเพื่อคารวะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นำทีมโดย โดนัทอเนกลาภครับ สาธุสาธุสาธุ พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ศาลหลักเมือง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลวงพ่อดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดบัวแก้วเกษร ไม่ว่าจะเป็นสังเวสีผีไม่มีญาติ วันนี้เราทีมงานสองบุตรสุดที่รัก ไอ้หนุ่มยอดกตัญญู มาขอพักพิงอาศัยในการร้องรำทำเพลง ให้ความบันเทิงท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ และขออำนวยให้เจ้าภาพนั้น จงมีแต่ความสุขตลอดไป และขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่บุญล้อม อินทรประสิทธิ์ สู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และขอให้ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ ขออำนวยอวยพรให้สมสุข ลืมความทุกข์ทั้งผองสิ้นหมองสี ประสบสุขทุกทิวาและราตรี ให้โชคดีมีมาชั่วฟ้าดิน สิ่งใดทำนำประเทืองและเรืองรุ่ง สิ่งใดมุ่งสมหวังดังทวิน ให้ก้องเกียรติทั่วล่าทุกธานิน ได้ทรัพย์สินนับอนันต์พันล้านเทิน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักครับไอ้หนุ่มยอดกตัญญู นำทีมงานโดยลูกชายคนโต ดิโน่สุธิรักน้องชายคนรองน้องนิกกี้เดอะคอมเมเดี้ยน และน้องโดนัทอเนกลาภน้องสโน และติดตามศิลปินอีกหลายท่านครับวันนี้นางเอก น้องปุยไปเยอะเลยครับ แชมป์สิบแปดสมัยศึกวันเดินเพลง และนางเอก น้องบลูครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับเป็นกำลังใจกับศิลปินด้านหน้าเวทีขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ นะครับนี่คือกลุ่มศิลปินด้านหน้าเวทีครับครอบครัวสุดที่รัก